ย่กำลังมากำลังมาถ้ามันไม่เบรกก็กลางลำถึงเนี่ยนี่ไงมาแล้วเห็นยวไหมเดี๋ยวดันเห็นไหมเป็นเบรกมันก็มาไวของมันไปเขาไม่เปิดไฟเลี้ยวเลยไฟเลี้ยวไม่เปิดเลยหนูยืนหูยืนคนไม่ดีต้องดูทะเบียนไมาจะไปจาน เอา,าไว้เป็นหลักฐานก่อนด้วเลยนะว่าใครปิดใครถูกให้ดูเป็นพยานได้ก็มันเป็น,นไรมันก็มีหลัลววกฐานไงคนดีอยู่สังคมบ้านจอไอ้นี่มันนักกังฟูกออินแบบถือกระเป๋ามาแล้วเอาเ<ช>งิกูมึดเกี่ยับเงกู้พูดคำหยาดเลยเออ ถ้าคืนรูดซิปปุ๊บไม่ทันแล้วเนาหญิงเดียวเนาะมาจากรถแต่ดี้ไม่กล้าหรอกดูละอ๋อรถส่งแก๊สถ้าสีเขียววิ่งไอ้ดูแลกระทักจะทักเินไหมดูไหมทักไม่ทันทักไม่ทันเหมือนจะทักถ้าเป็นลูกมัวจบแล้วสอยไหมมาวปากแตกอ่ไม่เหมือนในหนังจริงเลย เอลเจ๋งนะแยลงไปนึกว่าเป็มีสฉาช่าเข้าถ่ายไว้เรถตุกเรืยอนั้นดปเข้าถ่ายไว้แล้วก็าทำไมอ๋อแล้วคุอ่ะ ีนี้ที่เขาใส่มือนกันเนา,าเออ้าจับเฮียจับมือขอโทษกันเลย <laughs> จับมือขอโทษ เรียนอะไรอ่ะมองไม่เห็นไปแล้วหี่ไปแล้ว